สวัสดีครับ Kevin BKK Channel นะครับ วันนี้ มีรถมาขายอีกแล้ว อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราอยู่ที่พระราม3นะครับ โชว์รูม Yuma Motors นะครับ ตอนนี้ข้างหน้านะครับ มีร้านกาแฟใหม่ นี่ Double Slash Coffee นะฮะอย่าลืมนะครับ Dirty นี้แบบ อร่อยจัดเลย เพราะวันนี้มี911ตัวพิเศษนะครับ สีโคตรสวย Carmine Red เนี่ยนะฮะ ก็คือเอาง่ายๆวันนี้นะครับ เควินมีรถ Porsche Carrera 911 GTS นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาชมกันง่ายๆ ไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะว่ารถแม่งโคตรสวยเลยนะครับ เป็นรถมือเดียว ปี 2018 นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ มี Finance เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้ด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าคนไหนที่กำลังจะหา Porsche Carrera หรือว่าตัว 911 นะครับ หรือว่าอยากจะขับ Porsche คันหนึ่งนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเป็น choice หนึ่งที่แนะนำเลยนะครับสำหรับ Carrera GTS เนาะก็มีความพิเศษกว่าตัวทั่วไปนะครับ จะเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมา อย่างเช่นตัว Porsche Carrera Carrera S นะครับ แล้วก็เป็น Carrera 4 4S ตัวนี้ก็จะเป็น GTS นะครับ ตัวนี้จะเป็น GTS แต่ว่าเป็นขับ 2 นะครับผม ออกห้างณตอนนั้นปี 2018 นะครับ ราคารวมออปชั่นแบบนี้นะตกประมาณ 14 ล้านปลายช่วงล่างเตี้ยกว่าตัว Carrera S อีก 10 มิลลิเมตรนะครับ สปริงที่สั้นกว่าในโฉมตัว GTS แน่นอนการขับขี่ที่ ดีแล้วก็แน่น firm กว่านะครับ ไม่แข็งต่างหากตัวนี้นะครับ แต่กุญแจแม่งอย่างเก๋ นี่กุญแจเป็นสี Carmine Red สีเดียวกันกับตัวรถเลย ไฟหน้า PTOS Plus นะครับ แล้วก็แน่นอนกันชนหน้าตัว GTS ก็จะดุดันกว่า สามารถดูออกเลยว่าเป็นตัวที่มีความ aggressive มากขึ้นนะฮะกันชนหน้าเปลี่ยนนะครับผมมีไฟ daylight อยู่ตรงนี้นะครับ ภายนอกออปชันก็คือเอาง่ายๆเต็มนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะฮะ ล้อเป็น center lock อยู่แล้วเพราะเป็น GTS นะครับตัวนี้มาในสีดำด้านนะครับผมแต่ยังไม่พอครับคันนี้ออปชันแบบ โหดใช้ได้เพราะว่า มีเบรกเซรามิกเลยแล้วเบรกเซรามิกคือแบบ จานใหญ่มากๆอ่ะคือจานแบบ 410 อ่ะ จาน 410 มิลคือถ้าสั่งเป็นตัว Porsche ธรรมดานะครับจานเบรกจะไม่ได้ขนาดนี้แต่พอเป็น GTS นะจะได้จานเบรก 410 แบบนี้เลยซึ่ง คือเบรกดีมากเลยเดี๋ยวเราจะพาไปลองกันนะครับว่าระบบเบรกเซรามิกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับระยะเบรกที่สั้นลงเยอะกว่าตัวเบรกธรรมดาทั่วไปครับข้างหลัง นี่เลยโลโก้เป็น matte black ด้วยนะครับ 911 Carrera GTS เขียนชัดเจนนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายของตัว 991.2 สวยมากนะครับก็ซึ่งเป็นตัวแบบ minor change แล้วนั่นเองนะก็ตัวจุด2ก็จะเป็นไฟท้ายที่หยักอยู่ตรงนี้นะครับโอเค Sport Exhaust นะฮะได้มาด้วยเพราะนั้นตัวท่อที่แบบรวมมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ปกติท่อถ้าตัวที่ไม่มี Sport Exhaust เนี่ยก็จะมีท่ออยู่ฝั่งซ้ายตรงมุมสุดนู่นกับขวาสุดนู่นเลยส่วนตัวที่มี Sport Exhaust ก็จะดูง่ายๆครับท่อจะมารวมอยู่ตรงกลางอย่างนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในเนี่ยไปเปิดเข้ามา เป็นไงฝั่งนี้นะครับ เห็นตรงนี้ก่อนเลย เบาะ 18 way นะครับ ก็คือเต็มสุดแล้วอ่ะ คือเบาะ 18 way ก็คือจะเป็นตัวที่เต็มสุดที่จะสั่งได้ของ Porsche แล้วนะฮะ เครื่องเสียง Bose นะครับผม แล้วก็ภายในตัวนี้นะครับจะเป็น Interior Carbon Package เพราะนั้น Carbon Package ตัวนี้ก็จะเป็นออปชันที่ต้องสั่งมาด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เต็มหล่อแล้วก็เหมาะนะครับกับรถ GTS ซึ่งถ้าเป็นรถ GTS เนี่ย สังเกตเบาะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็น Alcantara นะครับ เป็นหนัง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็น Alcantara เลย แล้วมันก็จะเขียนเลยนะว่า GTS นะครับ ซึ่งทำให้แบบภายในแม่งดูดุดัน aggressive จัดเลยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ Porsche สไตล์แบบดุดุ ซิ่งซิ่งแต่ว่าช่วงล่างไม่แข็งก็ ไม่ต้องเล่น GT3 นะมาเล่นตัว GTS ก็จะขับสบายขึ้นเยอะนะ ไม่ต้องมี roll bar ไม่ต้องมีอะไรแบบนี้นะฮะ นั่งชิลด้วย เอาจริงแบบขับ daily use ได้เลยนะฮะ คันนี้เดี๋ยวมาดูออปชันกัน PSM มีเกียร์ PDK 7 speed นะครับ หางหลังยกได้นะครับ ตัวนี้เป็นที่เปิด sunroof นั่นเองนะครับ ตัว panoramic glass roof นะฮะ Sport exhaust แล้วก็คันนี้ยังมี suspension lift ด้วยนะครับ สามารถยกลิฟต์หน้าได้ เดี๋ยวลองยกดูดีกว่านะครับไปกดตัด เสียงดุดันแน่นอนนี้นี่ฮะ เปิด Sport Exhaust แล้วก็ปรับโหมด Sport ได้ตรงนี้ พวงมาลัยเป็น Alcantara แบบนี้ เป็นพวงมาลัยแบบ GT ด้วยนะครับ มีน็อต 4 จุด ของแต่ละช่อง เสียงดุดันนะฮะ เสียงแบบดุดันมาก ไปลองเลยไหมล่ะ ฮะพี่ปั้นว่าไง ลุยเลยไหม ไปลองกันสักรอบไป มา ต่อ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 เดี๋ยวพาขับเดี๋ยวพาขับครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า 911 GTS นี่ขับเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะลองกันในโหมด ตัว Sport Plus ไปเลยกันเนาะ <laughs> ลองสักรอบเนาะ พี่ปั้นว่าไงรัดเข็มขัดยัง
เสียวๆเลยครับ
เดี๋ยวเสียวเหรอ่ะ <laughs> โอเค มา นี่ฮะ ออกละ เหยียบ โอ้โห แม่งแรงชิบหาย โอ้โหเอ็ดแค่ เป็นปั้น เป็นไงวะ
มัน
<laughs> นะแม่งดึงนะ
มันเลย
เออ GTS แม่งคือแบบดึงเลยอะแล้วก็ ขับดีมากพวงมาลัยเบานะฮะ มี power steering plus แล้วคันนี้ โคตรวิ่งโคตรเกาะเลย ขับดีมาก ๆ ครับ ถ้าสมมติว่าอยากจะปรับเป็น comfort ก็แค่เข้าโหมดธรรมดานะ เกียร์ก็จะเลิกลากรอบเลย เราเอาออกจากโหมด Sport Plus เนี่ย เกียร์ก็จะเบาเลยทีนี้เปลี่ยนเกียร์ว่องไว เกียร์นุ่มนวลนะ ขับเป็นสไตล์รถบ้านได้เลย แต่ถ้าเราอยากแรงอะกดแบบเมื่อกี้ Sport Plus แม่งดึงนะ
เลยครับ
เออแบบดึงแบบโหปื๊ดเลยอะใช้ได้ แล้วไม่แข็งด้วยดูดิ
ไม่ทันตั้งตัวนะ
<laughs> แต่ไม่แข็งเลย
เออ
เนาะขับแล้วแบบแม่งไม่แข็งอะช่วงล่างแบบนิ่มเลยอะสามารถขับได้ทุกวันแน่นอน พื้นพระรามสามนี่ก็รู้อยู่นะ เป็นไงเป็นพระจันทร์เลยตอนนี้
ถนนโคตรเละเลย
<laughs> แต่ก็ถือว่าอยู่ใน range ที่ รับได้นะครับ มีความ firm ตัวรถมีความ firm แต่ว่าไม่ได้แข็งแบบปึ้งปั้งอะ ขับแล้วไม่ปวดหัวไม่ปวดขาแน่นอนนะครับ โอเค ส่วนตัวรถเดี๋ยวบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ รถคันนี้วิ่งตอนนี้ก็ไมล์ล่าสุดก็คือ 13,000 โล 13,100 โล คือแบบ ไมล์น้อยมาก รถมือเดียวนะฮะ แล้วก็ เจ้าของดูแลดีมาก เจ้าของดูแลดีมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ รถนะ ประหยัดไปเยอะเพราะว่าออกมือหนึ่งเนี่ยเบรกเซรามิกแบบนี้แน่นอนต้องมี 14 กว่าอยู่แล้วผิดหวังนะครับ ใช้แล้วราคาไม่ตก รถดีหายากแบบนี้ ลุยนะ เดี๋ยวกด Sport Response ให้อีกที ไป โอ้แม่งดึงจริง แล้วเบรกดีด้วย แต่ก็พอแล้วอะคือแบบ ต้องมีจริงๆเบรกเซรามิกกับรถที่ความแรง 450 ม้าแบบนี้นะฮะ เชีย เยี่ยมนะ โอ้ดูว่าติดปิว โอ้โห ดีจริงๆ ขับโคตรดี feel แม่งได้มากอะถ้าคนที่ชอบ911นะ GTS เนี่ย ผมว่าเหมาะเลยนะครับ ก่อนที่จะขยับไปเล่นพวกตัว GT3 หรือว่าตัว Porsche Turbo Turbo S นะฮะ เล่นตัวนี้ก่อน ผมว่าคุ้มเลยนะครับ อย่าลืมติดต่อมานะครับ ฝาก subscribe channel ด้วยนะครับ Kevin BKK นะครับ YouTube Channel นะครับ Instagram Kevin BKK Garage หรือว่า Facebook นะครับ Kevin BKK Garage เช่นเดียวกันนะฮะเข้าไปติดตาม subscribe แล้วก็มี Website ด้วย www.kevinbkkgarage.com นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถสวยนะครับ ไมล์น้อย หรือว่ารถมือหนึ่งรถนำเข้าก็มีนะ เดี๋ยวมี 992 เข้ามาอีกคันนะครับ สีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลงในคลิปนี่แหละนะครับ ติดต่อมาเลยคนที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับนะ ตอนนี้รถนะวันนี้ที่รถหายากแบบนี้ บอกเลยว่าทางเรามีของแล้วก็พร้อมส่งเลยรถนะฮะ โอเค เจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ